สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ครับก่อนอื่นเราก็มาดูลักษณะของท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับก็มีลักษณะของท้องฟ้าโปร่งนะครับ ก็จะทำให้นะครับ ในช่วงกลางวันนี้นะครับอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจัยนะครับที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นในเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดนำความชื้นนะครับจากทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเข้ามานะครับในวันนี้มีกำลังปานกลางนะครับก็เลยทำให้ โอกาสของการเกิดฝนในวันนี้ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับฝนฟ้าคะนองยังคงมีได้นะครับก็อยู่เพียงร้อยละ 10 ของพื้นที่เท่านั้นนะครับแล้วก็มีเมฆบางส่วนนะครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วก็ยังอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับในส่วนของตัวเลขนะครับตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายวันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 34-37 องศาเซลเซียสสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ 25-27 องศาเซลเซียส ต่อมานะครับมาดูการคาดหมายสภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมตัวของฝุ่น PM 2.5 นะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับก็ เป็นลักษณะของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็เป็นลมที่พัดพานำความชื้นเข้ามานะครับก็เลยทำให้การสะสมตัวของ ฝุ่นนั้นนะครับก็มีค่าน้อยมากนะครับค่อนข้างที่จะ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ในช่วงวันนี้นะครับถึงประมาณวันที่ 4 มิถุนายนนะครับก็ ฝนนะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยนะครับประมาณร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะครับอาจจะไปเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากลมมรสุมก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับประมาณช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 นะครับ ก็ฝากติดตามข่าวสารนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับช่วงเช้านี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน